พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะ แนวกินคือเก่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเฮ็ดหยัง พร้อมกันไป ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ ไป เอาอีกแล้ว เฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่า เหมือนเดิม เอา นี่แหละ วัตถุดิบ จวดลงไปเลย ลงไปละ คนซั่นตั๊วบัด คน คน เดี๋ยวเพิ่นสิติดกระทะ กำลังเดือดพอดี เฮาก็เอาเคโละมาลงทอดแปกรอบพุ้นล่ะ ทอดแปกรอบ เคียงๆ ก็หลายแนวครับพุ้นน่ะ มีแต่แนวเคียงๆ เคียงหมด จั่งว่ากัน เอา มาพ้อการปรุงทันทีเลยบาด เฮาก็ผัดให้หอมหอม วัตถุดิบเฮาก็บ่แม่นแนวอื่นแนวไกลครับ อันอยากได้สูตรก็พิมพ์ใต้ ผัดให้หอมก่อน <coughs> ว้าย พอเครื่องแกงหอมแล้ว เฮาก็แปะใหม่พุ้นล่ะ เฮาก็เอาวัตถุดิบเฮาลงไป แม่มึงบาดนี่ จักอะไรมัน โอ้ย ทัพพีบิน เสร็จแล้วเฮาก็มาโคเล่ซะตั๊วบาดนี้ กบพันปีครับ เฮาก็ผัดใหม่ๆ หอมๆ เสร็จแล้วก็ปรุงรส พอปรุงรสเสร็จแล้วก็สาดแม่งถิ่มเลยบาดนี้ ครับ เฮาก็สิใส่เคียงๆ ซั่นตั๊ว มีหยังหลาย เคียงๆ ขวดใส่ลงไป เคียงๆ เฮาบ่อึดครับ มีหยังเฮาก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่มันลงไปครับ นี่ ทีเด็ด ใส่มันลงไปอีก บ่แซ่บมันลงไป มีหยังก็ใส่หมดล่ะพี่น้อง เอา ใส่มันลงไป ก็ตามด้วยนะครับ ซอสฝาเขียวครับ ใส่มันลงไป มีอิหยังใส่หมด แม่มึงบาดนี้ ตายถิ่มซื่อๆ ขวดเหี่ยลง ว้าย เอา บ่แซ่บมันรู้ไป มีหยังอยู่บ่บาดนี้ ย่านบ่นัวติ เอา เติมนี่ลงไปอีกจักสองหยด พอ เอา มาสดชื่นแล้ว โอ้โห เป็นได ได้กินบ่ เชฟผีบ้าครับ ขั่วน้ำจักหน่อย เพราะว่าติดหม้อ เออ พอได้ซด เนี่ย ตอนนี้ก็แล้วจ้ะ แค่อย่างเงี้ย ทัพพีก็บินไปแล้วอันหนึ่ง เสร็จแล้วครับ เมนูนี้คือผัดเคโละ พริกแกงเคโละ โอ้ย เป็นกับแกล้มนี่สุดยอดครับพี่น้อง ถ้าบ่เชื่อนี่ ลองซิมเบิ่ง คันบ่แซ่บ สาดเข้าปากครับ เอา EP นี้ก็เสร็จตันตัว ปิดไฟ ปิดไฟ ผ่อนไฟไว้ รอ เครื่องก็เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็สิเหลือแต่แนวมาแกล้มมันซั่นตัว เป็นช่วงนั้น สำหรับ EP นี้ก็ถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ใบบักกูด บักนาว บักพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ไชโย โฮฮิว สะละลา นี่ก็แปะเสร็จแล้ว เฮาก็สิพร้อมเสิร์ฟเลย บ่แม่นเสิร์ฟคือตะกร้อกับวอลเลย์บอลเด้ เสิร์ฟใส่จานรับประทาน อ๋อ แจ๋ว แจ๋ว พร้อมเสิร์ฟกันเลยครับพี่น้อง เป็นไดครับ EP นี้ พอสิฮู้สำหรับการเฮ็ดการทำเนาะ วิธีทำเนาะ ก็บอกไปเบิดสูตร หมดขี้หมดพุงมาก็ได้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อ สำหรับ EP นี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็คือจั่งเฮ็ดให้เบิ่งล่ะ คันอยากได้แนวดีๆ อยากให้ผู้ข้ายายสาดากจื้น ทีมงานยายสาดากจื้น เฮ็ดกับข้าวแนวใด หรือรายการแนวใด ตลก เฮฮาปาร์ตี้ ก็อย่าลืมพิมพ์ท้ายคลิปมา สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่า บายดี สะละลา